สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ Payout นะครับ หรือรีวิวการถอนเงินจากกองทุน FundingPips เนาะเพื่อนๆ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะครับสำหรับพอร์ต 5,000 ดอลลาร์นะครับ เป็นพอร์ตเล็กๆ ที่ผมลงทุนด้วยเงินแค่ 36 ดอลลาร์นะครับ หรือเงินพันกว่าบาทเนาะภาพรวมตอนนี้เนาะเพื่อนๆ ผมก็ถอน5 ครั้งเนาะก็ได้มากกว่า 1,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ ประมาณ 1,100 ดอลลาร์นะครับ ก็รวมตีกลมๆ ก็เป็นเงินประมาณ 35,000 36,000 ได้แล้วนะครับ จากทุน 1,000 กว่าบาทเนาะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็มาแชร์เนาะมา รีวิวการ Payout นะครับว่ากองทุนเนี้ยยังสามารถสอบแล้วก็สามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงละกันนะครับ มายืนยัน confirm เนาะว่าทางกองทุนนี้เขาจ่ายจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูdetail กันเลยนะครับเพื่อนๆว่าตอนช่วงผมถอนน่ะมันใช้เวลา นานมากแค่ไหนนะครับ เงินเข้าตอนไหนเนาะ account นี้นะครับผมใช้เวลาเทรดมา นานได้สักพักแล้วนะครับวันเทรดนะครับก็รวมๆประมาณ 48 วันเทรดเนาะจริงๆผมเทรดน้อยมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้เทรดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการเทรดให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องการถอนแล้วก็เรื่องเงินเข้ากันเลยดีกว่าเนาะครับ รอบนี้นะครับเป็นการจ่าย Payout หลังจากที่กองทุน FundingPips นะครับเขาให้เราเลือกเนาะว่าเราจะถอนเป็นรายสัปดาห์ หรือว่าเป็นราย bi weekly นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ นั่นก็คือ monthly นะครับ หรือการถอนทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆ 30 วันเนาะถอนวันไหนนะครับ เดือนถัดไปก็ถอนวันนั้นนะครับ นั่นก็คือเป็นการถอนแบบ monthly นะครับ ผมก็จะได้ profit share อยู่ที่ 100%นะ นั่นก็คือผมสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่ ก็จะสามารถถอนได้แค่นั้นนะครับเพื่อนๆ และครั้งนี้ก็เป็นการถอนmonthly นะครับ หรือถอนรายเดือนครั้งที่ 2 ของผมนะเพื่อนๆ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมถอนได้กำไรอยู่ที่ 426 ดอลลาร์นะครับ นี่คือใบ Certificate แล้วก็เขาก็เขียนบอกนะครับว่า Payout เป็น Cycle Monthly นะครับ หมายถึงว่าผมรับการจ่ายเงิน การถอนเงินเนี่ยเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็ progress in นะครับ หมายถึงว่าการจ่ายเงินนะครับ ระยะเวลาในการรับเงินของผมอยู่ที่ 23 ชั่วโมงนะครับ หรือเกือบ 1 วันเนาะ หรือเกือบ 24 ชั่วโมงนะครับ ในตอนก่อนที่ผมจะถอนนะครับเพื่อนๆ balance ของผมนะครับ Account Balance อยู่ที่ 5,426 ดอลลาร์นะครับ หรือทำกำไรได้ไปที่ 8.53% นะครับ ในประมาณช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ ผมได้โพสต์เนาะว่าผมเทรดประมาณ 3-4 วันนี่แหละ ผมบวกกำไรมาประมาณ10%นะเพื่อนๆ แล้วก็รอถอนเนาะ แต่ก็หลังจากนั้นมาเนาะเพื่อนๆ ก็มีการสูญเสียนะ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ 519 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตกลงมาที่เหลืออยู่ที่ 5,424 นะครับ แล้วหลังจากนั้นมาผมก็เทรดได้ประมาณอีก 5,426 นะครับ ผมจึงตัดสินใจหยุดแล้วก็ถอนอยู่ที่ balance 426 ดอลลาร์นะครับ นั่นก็คือกำไร 426 ดอลลาร์เนาะ ในหน้า Payout นะครับเขาก็จะให้เราเลือก Account ของเรานะครับ เราสอบ 1 step 2 step 3 step เราก็เลือก step หรือ Account พอร์ตจริงเราพอร์ต Funded เราอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือก step นั้นนะครับ Account นี้ก็เป็น Account 2 step นะครับ ผมก็เลือกที่ Account 2 step แล้วก็ บรรทัดต่อมาก็เป็น Choose Account Login ID นะครับเขาก็ให้เราดูนะครับ ถ้าหากคนมีหลายพอร์ตนะเพื่อนๆเขาก็จะให้เราเลือกพอร์ตว่าเราจะถอนพอร์ตไหน แต่ส่วนผมมีอยู่ 1 พอร์ตนะครับสำหรับ FundingPips ผมก็เลือกพอร์ตที่เป็นพอร์ต master นี่นะครับ แล้วก็มี balance อยู่เนาะแล้วก็เลือกไป ช่องถัดมานะครับก็จะเป็น amount in USD นะครับ นั่นก็คือเราจะกรอกกำไรนะครับที่เราจะถอนเนาะผมก็เลือกไปที่ 426 ดอลลาร์นะครับ ส่วนจุดทศนิยมหรือว่าเซนนะครับ ไม่สามารถกรอกได้นะเพื่อนๆ เราจะ สามารถถอนได้แค่ตัวเลขถ้วนๆนะครับ แล้วก็ payment method นะครับ นั่นก็คือวิธีการถอนเนาะ ก็จะมี 2 แบบก็คือคริปโต แล้วก็ผ่านตัวกลางคือบริษัทตัวกลางไลฟ์นะครับ ผมเลือกเป็นคริปโตนะครับ แล้วก็เราก็แค่กรอก address ID นะครับ แล้วก็มาวางไว้นะครับ เพราะว่าเป็น chain Tron TRC 20 เนาะเพื่อนๆ ผมก็เอา address จาก Binance TH นะครับ มากรอกมาวางไว้เนาะ แล้วก็ ในช่องถัดมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Payout Summary นะครับ ทุกๆการ Payout ผมก็มา เอามาให้เพื่อนๆชมเนาะก็ total account profit นะครับก็ 426 นะครับ ส่วนช่องที่ 2 นะครับ จะเป็นการละเมิดเป็นการเทรดผิดกฎเนาะเขาก็จะหักเงินเราทันทีนะครับ ในเดือนนี้ผมไม่มีการผิดกฎหรือว่าโดนหักแต่อย่างใดนะครับ อันนี้คือ มันเป็นการผิดกฎตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะที่ผ่านมานะครับเขาก็หักไปไว้แล้วนะครับ ซึ่งกฎนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเป็นออเดอร์ที่ปิดก่อน 1 นาทีนะครับ นี่ก็จะผิดกฎเนาะแล้วก็การเทรดช่วงข่าวนะครับ ในการเราเปิดออเดอร์ในช่วงข่าวนะ ถ้าหากเราได้กำไรนะครับเขาก็จะหักกำไรเราไปทันทีนะครับเนาะหลังจากที่เราปิดกำไรเนาะนี่คือการหักเงินจากที่เราผิดกฎหรือละเมิดกฎเล็กๆนะครับ Payout เปอร์เซ็นต์นะครับก็ผมรับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 100 นะครับ เพราะว่าผมเลือกการถอนเป็น cycle monthly นะครับ ช่อง Profit Split for you นะครับ หมายถึงว่า กำไรที่เราจะได้รับนะครับ นั่นก็คือ 426 ดอลลาร์นะ Profit Split for us หมายถึงว่า rate ในการแบ่ง Profit Share นะครับให้ทางกองทุนเนาะสำหรับคนที่เลือก 60% หรือแบ่ง 80% นะครับเขาก็จะหักในจุดนี้เนาะว่าเขาก็จะบอกว่าทางกองทุนจะหักไปที่เท่าไหร่นะครับแต่ส่วนผมได้รับ Profit Share 100% นะครับเขาจึงไม่มีการหักเงินใดๆนะครับแต่จะมีแค่หักค่า Service Fee นะครับหรือค่าบริการเนาะธรรมเนียมบริการนะครับเขาก็จะหักทุกๆในการถอนนะครับก็คือ10 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ You will receive นะครับก็คือผมจะได้รับเงินเบ็ดเสร็จก็ประมาณ416 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆผมได้แจ้ง request payout นะครับรอบในการถอนของผมก็คือวันที่29 สิงหานะเพื่อนๆช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมจึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับแต่ผมได้กด request payout ในเวลา 11:40 น.นะครับเพื่อนๆ status ก็ขึ้นเป็น request เนาะว่าผมจะได้รับเงิน416 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ รออย่างเดียวนะครับ คือมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือต้องรอเนาะเพื่อนๆก่อนที่เงินจะเข้านะครับขบวนการประมวลผลที่ผมได้รับเงินนะครับก็ใช้เวลาจ่ายเงินเวลา 23 ชั่วโมงนะครับหรือเกือบ 1 วันเนาะผมถอน 11:40 PM นะครับนั่นก็คือ 5 ทุ่ม 40 นาทีเนาะเพื่อนๆ เกือบจะเที่ยงคืนเนาะแล้วก็ผมได้รับเงินในวันถัดมานะครับนั่นก็คือ วันที่ 30 สิงหานะครับเพื่อนๆศุกร์ที่ 30 สิงหา เวลานะครับ 22:50 นาทีนะครับเงินก็เข้าเป็นจำนวนเงิน 415.97 ดอลลาร์นะเพื่อนๆก็โดนหักค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นค่า fee ของทางการส่งเหรียญมาให้เรานะครับเพื่อนๆก็ตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 14,100 บาทโดยประมาณนะครับเรทตอนนี้ก็เงินไทยบาทแข็งนะครับซึ่งผมใช้เวลาเทรดนะเพื่อนๆก็จริงๆนะเอาตรงๆนะครับก็คือผมเทรดแค่3ถึง4วันนะครับผมก็ได้เงินมาเกือบ500ดอลลาร์แล้วนะครับก็คือวันแรกนะครับวันที่1สิงหาเนาะนี่ก็ตามตารางปฏิทินเลยนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับตลาดปิดไม่สามารถเทรดได้เนาะผมก็เทรด วันพฤหัสศุกร์นะครับแล้วก็จันทร์อังคารนะครับผมก็บวกมาเป็นที่ประมาณ500กว่าดอลลาร์นะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ได้เทรดนะแล้วก็มีการเปิดอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีเว้นบ้างเนาะเพื่อนๆแล้วก็เปิดเล็กๆน้อยๆมาก็คือเปิด 0.01 นะเพื่อนๆบางทีก็อาจจะเปิด 0.1 แต่ว่า ประมาณนาที2นาทีผมก็ปิดนะครับถ้ามันบวกเนาะก็คือผมต้องการเปิดอัปเดตพอร์ตเฉยๆนะครับแต่มีวันหนึ่งนะครับวันพฤหัสที่22เนาะผมก็ได้พลาดไปนะครับที่แรกก็ลบหนักมากนะครับก็ลบประมาณ100กว่าดอลลาร์เนาะก็ผมก็เทรดคืนมาก็ได้ก็เหลือลบอยู่ที่94ดอลลาร์นะครับจึงคิดตัดสินใจนะครับว่าพอได้ละผมไม่เทรดดีกว่านะครับ เอาแค่นี้ได้กำไรแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็เงินเกือบ 15,000 เนาะเพื่อนๆ ก็ผมจึงได้เปิด 0.01 อีก 2 วันนะครับ แล้วก็รอรอบถอนวันที่ 29 สิงหานะครับ อันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ การเทรดน้อยนะครับเพื่อนๆ การเทรดเนาะ การเทรดเนี่ยเก็บเล็กๆน้อยๆมา แล้วก็มีวันหนึ่งนะครับที่ผมได้ซอยไม้เข้านะครับ แล้วก็ เหมือนเพิ่มหลอตไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3-4 ไม้นี่แหละเนาะเพื่อนๆ ผมเทรด อยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับเพื่อนๆ 0.5 แต่ว่าผมซอยเข้าประมาณ 0.1 เนาะประมาณ 4-5 ไม้ได้4 ไม้นะครับเพื่อนๆ มี 0.2 แล้วก็ 0.1 นะครับ ก็บวกมา 293 ดอลลาร์ มีวันนั้นก็คือ ได้เงินมาเป็นก้อนเลยนะครับ ก็รู้จักหยุดนะครับ เราต้องรู้จักพอนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการอยู่เฉยๆนะเพื่อนๆ วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยวันที่ผมไม่ได้เทรดนะครับเพื่อนๆ มันคือเป็นวันที่ต้องควบคุมตัวเองนะครับว่าไม่ให้มีความโลภเนาะเพื่อนๆ เราต้องรักษากำไรเราไว้นะครับ เราเทรดเพื่อที่จะได้เป็นรายได้เสริมหรือได้เป็นรายได้เพิ่มเติมนะครับ หรือบางคนอาจจะเทรดเป็นอาชีพนะครับ เราต้องรู้จักควบคุมตัวเองนะครับ ถ้าหากเราไม่สามารถชนะใจตัวเองได้นะเพื่อนๆ ผมพูดเลยว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ เราต้องเริ่มจากการฝึกเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้ผมก็มารีวิวการ Payout ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ